มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว <laughs> ยังค่าเอี่ยมเลยหัวตะเลิกงานฝ่ามาวสัน มีผู้สนับสนุนใจดีนะคะ จากพี่เกมบอยนะคะเพิ่น เอ่อสั่งยำวสัน เอ่อมีสายโทรเข้ามาว่า มาส่งยำครับวสัน จัดไป กำลังรอนะจ๊ะฝนตกพี่น้อง อยู่หน้าหอหน้าหอพักนี่บ่ทันฮอด บ่ทันเข้าห้องซ้ำเขาเจ้าไปส่งทางอื่นก่อน เดี๋ยวสิมาส่งเฮาเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ หมดแต่เลิกงานมื้อนี้วันศุกร์ เดี๋ยวสิไป อัดคลิปกินยำแซ่บๆกันนะจ๊ะ
โอนแล้ว
มาแล้วนี่นี่นี่รถรถคันนี้มาส่งพี่น้อง มีอะไรบ้างไหนดูสิตัวเอง
อุ้ยมี
ฮะ
ชาชิมิ
ยำอะไรวะเนี่ย ยังนี่ ซาซิมิเล็ก
ยำเส้นแก้ว
ยำเส้นแก้วอุ้ยเอามาเบิ่งอุ้ยเถ่า
อุ้ยกัปตันชามิอุ้ยไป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 
อ่า เสเอาเอาไปเบิ่งในห้องกันเลยเนาะไปเบิ่งในห้องไปเบิ่งในห้อง
อุ้ยบ่ต้องเห็นราคาดอก
โอเคพี่เกมบอยจัดให้นะจ๊ะ เออเสริมทับด้วยไก่ย่างนะคะซื้อไปหมู่บ้านนี่แทะแซ่บแซ่บ เห็นบ่ไอ้แก้ม ซื้อไก่ย่างนะจ๊ะ แต่สิได้เข้าห้องแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฝนก็ตกดีดียังวะ ฮะ เบเกอร์กาแฟ โปงสเก็ตได้พี่น้องแต่เครื่องโปงสเก็ต เจอกันในห้องนะจ๊ะ นี่ ได้สองกล่องพี่น้องเอ๋ยอันนี้เป็นยำนะคะ ยำเส้นแก้ว อันนี้ ซาซิมิ อืมแซลมอน อ่า นี่เป็นน้ำยำพี่น้อง อืมเทเลย เห็นไหม อืม คลุกไหมเท่า
เออเออ
น่ากินมาก บอกเลยว่าน่ากินมาก
อืม
เอ้ยแต่แสบไปเลยมาตั้งโต๊ะกินกันพี่น้องไอ้แก้มได้ข้าวปุ้นมาหอมาแต่โรงงาน เอ้าคุกให้เพื่อนเบิ้ง อืม คุกคุกคุก โอ้ยนี่น่ากินมากเลย
อู้เฮียเฮีย
อืม ไปได้ไปกินกันเลยจ้า นี่
เอาคือแจงแต่สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจ้า ได้มาแล้วยำ เทเลย เทใส่จาน โอ้ยยำเส้นแก้วใส่หมูย่อใส่กุ้งใส่ปลาหมึก คือหอมใช่ปะ
เนาะ
เนาะ หอมปะหรือปะ
หอมอยู่
โซ่กับปุ่นนะหอมมาจากโรงงานอันนี้ได้ไก่ย่างมาเอามาแทะโอ้ย
อุ้ยเมนูแม่
ไม่มีข้าวนะคะแต่จะแทะแทะไก่
อันนี้เลย
อันนั้นก็บีบใส่กันเลย
ดีใส่ก็ยัง
กดลงยังหน่อย เออให้มันเห็นซะ
อุ้ยจุจ้า
เอ้ย นี่
อันนี้เอาไว้จะได้ปะ
กระบีบโซ่อยู่ใส่เลยอะไร
บีบใส่นี่บ่
โบแล้ว
บีบใส่ใส่
บีบใส่ใส่ใส่วาซาบิอัน
บูแกบ่กินกับอันนี้มันสิชื้นเฮินดัง
เอาบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ
เอา
ใช่นั่นบอก
เออใช่นี่ก็ได้
เขาคืออย่างห่อเดียววะ เขาเอิ้นหยังนี่โชยุ
เฮ้ย โชยุ
โอโชยุ
เอาวางไว้ก่อน
กินยังบ่ฮู้จักเนาะเอ้า
เออเอาซอสมาสดน้ำยำก็ได้
เห็นบ่ นี่มีหอยวาซาบิ
เฮ้ยครั้งแรก
เด็กแค่กินกับชุนละโอ้ my god
ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรกตื่นเต้นเว้ย
ตื่นเต้นไปเลย
ตื่นเต้นสิได้กิน
อ๋อ
เคยกินแต่ในซูชิอันคำละห้าบาท
เออคือกัน
คือกัน เพราะว่าพิงมากินซูชิ คำละห้าบาทนะในตลาดครับ
เปียกนะคะ แต่ก็มาหอดกับอาร์ตเลยฝนกำลังตก
กำลังเปียกมอนยอด ผู้ใดมักแทะไก่คือข่อยแน่พี่น้อง
ปล่อย
คือไอ้แก้ม
อ๋อ
ขอบคุณพี่เกมบอยเด้อจ้า
เมนูนี้อีกแล้ว ผู้สนับสนุนใหญ่ใจดีของเฮา
จากทางโคราชพุ่นละถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่ดอก
นี่ล่ะไปคันได้กลับบ้านรอบนี้สิไปย่ามเพิ่น
เออเพราะว่าหยุดหลายมือ
บอกอีหลีเลย สิไปย่ามอีหลีเลยพี่เกมบอยฝ่าวเด้อเตรียมโตถ่าสิไปย่าม
คือไปยามไปยามไปยาม
สิไปย่ามไปย่าม
เอาเลยกัน
บ่เฮาต้อง
เราพร้อมกันมา
พร้อมกัน อันนี้คือมักแทะไก่อยู่แล้วก็เลยซื้อมานะคะพี่น้องมักแทะไก่
อันละสิบบาท
มา
เอามา
กินอันนี้ก่อนบ่
เออได้มืด
เอามันมีกากมัน
กากยังวะก้างบอก
บ่แม่นเก็ดนี่
เดี๋ยวขอซิมขอซิมหนึ่งก่อนซิมน้ำยำก่อนเด้อ
แต่ว่าสิบ่ฮู้รสชาติได้ต้องกินอันนี้ก่อน
อืม
กินเลยเด้อค่ะ
จัดจ้าน เออ
อันบ่มีตะเกียบจังซี่ก็ได้มั้งจิ้มบ่
เออแต่ของต้องกินกับน้ำยำเลยบอกกินกับน้ำก่อน ครั้งแรก
ครั้งแรกอีหลีเอาเร็วๆใส่คือกัน
น้ำกันบอก
อืม
ตัวบใส่ว่าอัน วาซาบิบ่
บ่เหลือเฮายาฉุน มันแล่นบ่
อืม
อ่ะ
เด้อ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ลื่นลื่น
อืมคือกับปลาทู
มันมัน
อืมมันมันน่ะมัน
มันมันลื่นลื่นนุ่มๆเนาะ
อืม
ไปใส่ตำคือแซ่บ
เนาะอืม
อืม
คือปลาทูกินคือปลาทูเลย อืม ยำพานนะคะ
กระจานเดียว
เพราะว่ารสจัดจานเนี่ย
กินได้บ่
ฮะ
แต่ของกินได้บ่
กินได้
<laughs> แต่บ่ปวดแล้วเนาะเอาพิงมักเลย เอาวาซาบิมา
ก็ได้อยู่
ถ้าว่าไปใส่ตำคือสิแซ่บ
เอายำใส่ปลาแดกหรือเปล่า
ได้ นี่
แซ่บอยู่
ซาซิมิไอ้แก้มถามพิงว่าซาซิมิคือหยังพิงว่าซั่น
อุ้ยบอกคือจังเฮาสิบ้านนอกเขาสิหัวเราะเฮาเอาบ่หูเด้ อืม
เออ อืม
ของเธอมันหล่น อืม เธอฉุนอยู่บ่มันหล่น
อืม จะฉุนบ่แห้ง
ใส่อีกคนหน้า
ใส่ยำแถบไหม
บอก
อืมพี่เห็นเขาเอาไปใส่ตำ พวกตำพวกอย่างใส่ดู
เอาค่ะ อืมพี่เกมบอยอีหยังบ่เคยบ่เคยได้กินก็ได้กินเนาะ
กราบงามๆสามเทือเด้อค่ะ สีแพงอยู่เด้อเนาะนี่กล้องนี่
เอาเด้อ ใส่กับยำ
พอสดน้ำยำนิดนึง
หนึ่งสองสาม อืม อืม
เหรอ เขาก็กัน
อืมคือกับสลัม อืมมันเข้ากัน
เขากันมา ในการอยู่เนาะ
อืม เอามันเข้ากันอยู่
เอาไปหนึ่งวาซาบิ
บ่ บ่หูจะกิน
อืม อืมวาซาบิบ่ค่อยฉุนปานใดหมายถึงว่าแบบบ่ค่อยหึ่นแบบ แต่ว่าก็ได้การอยู่
กินเด้อ ไปจะกินซะ ก็อยากหัวเนาะ กินบอนี่แดกแต่ยังหากินเด้
ว่าบ่ ว่าบ่ทันขาดคำอยู่
อืม
โอ้ย
เนี่ยมันต้องใส่แบบนี้กินก็กินมึงยัง
ยัง
แซ่บเด้
หาแล้วขอร้อง
เอาเธอลองใส่เบิ่ง เอาเธอลองใส่แบบนี้เด้อ
อืม
อืม เธอต้องเอาเขากับเนื้อกับแบบเอาทุกอย่างใส่แบบผักแบบนี้ใส่จังซี่นะ เออมันนั่นแหละ
อืม
อืม คือจังยำเลย คือกับยำเหรออืม อะไรวะ
อืม
มันกินกับผัก
มันแห้ง
โอ้แซ่บ
อืม มันหนุ่มเนาะ
อืม
มันมันเนาะ
อืม
มันก็จะไม่กินเฉพาะตัวของมัน
กินคือปลาทู
มันก็บ่ได้คือปานนั้น
คือ บอกอารมณ์แบบคนใดสิคิดบ่ออกนะ
เออ
เขาซื่อๆเนี่ย
โอ้ ครับ บ่ผิดหวัง
อุ้ยกี่โพไหม เอาแซ่บเสือ มักข่อยมัก
อืมแต่แก้มกินห้ามสองห้ามสามเดี๋ยวฟังแสดงว่า
แซ่บไหม
อืมแสดงว่ามาก
นี่เถามันนี่เนี่ยมันประกาศสิพาไปซื้อนะ
อย่าง
ที่มันอืม ที่เวลาไปแมคโครนะไปซื้อมายำกันกินเอาหูแล้วรสชาติเป็นสิ
แมคโครเออ
เนี่ย ได้แบบเนี้ย เพราะว่ายำน่ะน้ำยำเพิ่นน่ะคือแบบครบรสน่ะ
เออ
น้ำยำเพิ่นแซ่บแห้ง
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เอา
บเลี่ยนเด้อน้ำยำ
อึงลืง
ยังก่อน
อึงลืง
<laughs> เป็นเต็นแก้วพี่น้อง
วะ
เออจริงๆเขาหนาจะเอาลวกมาม่ามาใส่อีกเนาะ
อืม อืม
เป็นแก้วกับกึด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 ดี
น้ำยำเพิ่นจัดจานแห้ง
โอ้แซ่บ ขอบคุณเด้อพี่เกมบอยกลับมาอีกทีนึง
สอบถาม สอบถามผู้ทรงนะคะว่าเพิ่นมาแต่ไส
เออ
เพิ่นนำมาไกลๆนี่แหละ อืม
ตลาดสามพี่น้อง
จากของพักข่อยไปที่ไปเกมบอยเพิ่นสั่งประมาณสองกิโล
โดยประมาณ
อืม
เพิ่นจ้าเพิ่นไปสรรหาสั่งมาแต่สิได้เออ
สรรหามาแต่ไส อืม
ก็บ่ได้ถามบ่จักเทื่อ โอ้ยเฒ่า
อืม
ลืมถ่ายรูป
เออ
<laughs> ข้าแต่กินอะไร
กลับไปแคปเอาหน้ามึง
วาซาบิว่าหันใส่หลายหมด เดี๋ยวเด้อ
ผิงมันฉุนแก้มบ่ซอยเด้อผิงใจร้ายแล้วโพด
เออ
สิกินได้ยังขามามันฉุน
อืม มัก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม เออมันยำมันแสบเลยพี่น้องเอาบอกอีหลี
มันหนุ่มเนาะ
อืม
มันหนุ่มมันมัน ซึ่งกินในซูชินี่
มันบ่แสบ
มันอันบ่แม่น มันเป็นวิญญาณ <laughs> มันน้อย
อืมมันแห้ง
โอ้ขอบคุณเด้อขอบคุณเลยหลายขอบคุณอีหลี ขอบมักแห้ง
สลัดมาของเขาอืม อืมบ่เตะบ่แตะไกลเลยเอา
หมดแรงกันเลย
อืมจืมไปบางอย่าง ไอ้พึ่งบีบอกแห้ง
บีบซิวให้กัน มาไกลๆเด้อเออ อืม
ไม่ต้องให้ใครแล้ว อืมขอสักสิ่งหนึ่ง
เอาเลย เอาให้แม่เดี๋ยวกิน
อ๋อมันยังสองสิ่งเธอ
อืม
เอาสิ่งนี้สิลองวาซาบิเบิ้งจักหน่อย
อืมมาแบบอืม
บอกมันมีอยู่นี่
สดน้ำยำ
มันต้องเฮ็ดให้ฉำๆว่ะ
เอ่อน้ำยำครบรสไง
อืมน้ำยำแซ่บ
บริร้านนี่ข่อยบ่ข่อยบ่เคยหูจักเลย
อืม แซ่บ ป้าอันนี้ไม่มาจากไหน
หืม
ป้าแซลมอน
ญี่ปุ่น
เหรอ
อืม
ก็นำเขาเหรอ
อืม
อืม แซ่บนะคะ
ยำยำจัดจานแห้ง
ยำนี่ผ่าน คือแบบ บ่ดอยนะคะ คือหมายถึงว่ารสชาตินี่เขาแบบ
กุ้งพูละตัวเด้อ
มีทุกมีเผ็ดมีเปรี้ยวบ่เปรี้ยวแห้ง จัดจ้านอะนะบ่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 จืดบ่จ้าน
เออบ่บ่เซ็งพร้อม
บ่เอากับเขาแยกมาเนาะ
เขาแยกมาเนาะ
บ่ปกติถ้าแบบนั่งร้านใดที่บ่แซ่บมันก็จะออกแบบดอยๆแบบหมายถึงว่าบ่บ่จัดจ้านนะ อืม จิ้มมาดิ
อืม
เบิดแล้วพี่น้อง ผ่านนะคะอุ้ยขอบคุณพี่เกมบอยด้วยโอ้ขอบคุณอีกเถอะ ขอบคุณค่ะ สำหรับเมนูนี้
เพิ่นทักมาข่อยบ่ได้ตอบเพิ่นเฮ็ดเวียก โอ้ มักมักมัก
แบบ
เผ็ดแทบ อ่ะพี่น้อง ไปเล่มไก่กันเดี๋ยวสิมาไล่สดมื้อแรง
อืมแรงเด้อ
นะฮะอืมมื้อแรง ไล่สดพอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง กราบงามๆสามเทื่ออีหลีขอบคุณจากใจจริง ข่อยเคยคือสิอยากกินหลายเทื่ออยู่แต่ว่าก็บ่ได้มีโอกาสบ่ค่อยมีโอกาสได้ซื้อ กะ แซ่บ <laughs> ถึงใจแห้ง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเดี๋ยวสิลองซื้อมาเฮ็ดเมนูต่างๆนะฮะ ไปแล้วพี่น้องโอ้เผ็ดแห้ง บ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเห็นเครื่องหนาเพราะแก่ข้าวด้วยพี่น้องข่อยจำได้เลยว่าข่อยเคยกินแซลมอนตอน ตอนไปหาพี่ออร์แกนอยู่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ ที่สองพี่น้อง <laughs> แก่ข้าวด้วยแก่ข้าว